โรงเรียนบ้านหนองร้านหญ้าโนนข่า ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่ที่ ห้า บ้านหนองร้านหญ้า ตำบลหัวหนอง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีพื้นที่ สอง แปลง แปลงที่ หนึ่ง มีเนื้อที่ สิบ ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา แปลงที่ สอง มีเนื้อที่ สี่ ไร่ สอง งาน สี่ ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตบริการ สอง หมู่บ้านคือ หมู่ที่ สี่ บ้านโนนข่า และหมู่ที่ ห้า บ้านหนองร้านหญ้า โรงเรียนบ้านหนองร้านหญ้าโนนข่า เป็นหน่วยงานทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยยึดหลักการจัดการศึกษา มุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนได้รับการเรียนรู้ ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรม เป็นคนดี คนเก่ง ตามศักยภาพ มีความสุขในสังคม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู สาม คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสุกลการหลุมใส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองร้านหญ้าโนนข่า บริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองร้านหญ้าโนนข่า มุ่งพัฒนานักเรียนทุกคนได้รับการเรียนรู้ ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อเทคโนโลยี มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรม เป็นคนดี คนเก่ง ตามศักยภาพ ดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานตามแนวทางวิถีพุทธ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ชุมชนเข้มแข็งและภูมิทัศน์สวยงาม อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ดนตรีจิตอาสา สีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีแดง นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองร้านหญ้าโนนข่า มีจำนวนทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน ผลงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านหนองร้านหญ้าโนนข่า ได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบายเพื่อให้โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น สวยงาม และมีความปลอดภัย ดังนี้ หนึ่ง พัฒนาจุดเช็คอิน สอง ปรับปรุงห้องเรียน สาม ปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ สี่ พัฒนาภูมิทัศน์โรงเรียน ห้า ปรับปรุงห้องประชุม หก ส่งเสริมกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม การเข้าค่ายคุณธรรมเพื่อส่งเสริมจริยธรรม อบรมธรรมะทุกวันศุกร์ กิจกรรมเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เจ็ด ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือสำรอง แปด ส่งเสริมระบบคัดกรองนักเรียนยากจน เก้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมในด้านต่างๆ แนวคิดจะพัฒนาโรงเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง คะแนนสอบ อาร์ ที ค่าเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบ คะแนนสอบ เอ็น ที ค่าเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า คะแนนสอบ โอเน็ต เฉลี่ยทุกวิชาร้อยละห้าสิบ สาม ผลการเรียนทุกระดับชั้น เกรดสาม เกรดสี่ ร้อยละเก้าสิบ สี่ ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเบื้องต้นได้ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ห้า ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์มาตรฐาน หก นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานตามตัวชี้วัดหลักสูตร ด้านครู หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้รับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทุกรูปแบบ เช่น Active Learning สาม ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองโดยการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง สี่ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ห้า พัฒนาครูภาษาอังกฤษทุกชั้น หก ประชุมสัมมนาเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เจ็ด ส่งเสริมกิจกรรม พี แอล ซี และ Listen Study ในสถานศึกษา ด้านผู้บริหาร หนึ่ง พัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา สอง สนับสนุนส่งเสริมคณะครูจัดห้องเรียนให้สะอาด สวยงาม มั่นคง ปลอดภัย สาม มีมาตรการแนะแนวทางการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน สี่ มีระบบดูแล ติดตามและช่วยเหลือนักเรียนในการแก้ปัญหาต่างๆ ห้า พัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก โครงการ ดี แอล ที วี หก พัฒนาโรงเรียนประจำตำบลให้เป็นแบบอย่างทุกด้าน